สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะในรายการมาฟิตกัน อุ้ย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 วันนี้นะคะเราจะมาออกกำลังกายบริหารต้นแขนของเรานะทุกคนด้วยนี่เลยมีดัมเบลแล้วก็มีขวดน้ำของเรานะคะโอท่าแรกนะคะจะเป็นท่า bicep curl นะคะจะเป็นเกร็งต้นแขนด้านหน้าไว้นะคะแล้วยกดัมเบลขึ้นมาเป็น dumbbell curl อันนี้คือท่าแรกของเรานะคะเราจะบริหารท่านี้1นาทีนะคะทุกคนพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วโอเคถ้าพร้อมแล้วจับเวลาโอเคพร้อมแล้ว let's go 1นาทีนะทุกคน เกร็งกล้ามเนื้อต้นแขน let's go ยังไหวกันหรือเปล่า ไหวอยู่หรือเปล่า
ไหวครับ ไหว
ถ้าไหวแล้วไปต่อค่ะ กล้ามเนื้อต้นแขนด้านหน้า ดีมาก รู้สึกไงบ้างคะ ได้อยู่นะ โอเคหรือเปล่า Let's go let's go เกร็งกล้ามแขนไว้ดีมาก เฮ้ย เฮ้ย สุดยอดเลย นิดเดียว อีกนิดเดียวค่ะทุกคน ยังไหวไปต่อ ฮู้ ฮู้ตอนยกขวดน้ำหรือดัมเบลขึ้นมาอย่าลืมหายใจออกนะทุกคน โอเค สุดยอดมากทุกคนโอเคต่อไปท่าที่2นะคะทุกคนยืนเท้ากว้างเท่าช่วงสะโพกโน้มตัวไปด้านหน้าเล็กน้อยนะคะศอกชิดลำตัวดึงไปด้านหลังอย่างนี้อันนี้คือท่าที่2ของเรา โอเคไหมท่านี้ก็จะบริหาร1นาทีเหมือนกัน มาทุกคน let's go ไป บีบสะบักหลัง ฮึบ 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 ตอนดึงขึ้นมาหายใจออกนะคะทุกคน หายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกเยี่ยมมาก ไหวอยู่หรือเปล่า ไหวไหวนะ ถ้าไหว ไปต่อ let's go ฮู้ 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 เป็นท่าง่ายๆนะคะใครก็สามารถทำตามได้นะคะทุกคน รับรอง ทำทุกวัน ได้กล้ามเนื้อแขนที่กระชับและก็สวยนะคะทุกคนไปต่อเร็วฮึบ ฮึบ ฮู้ ยังไหว นิดเดียว นิดเดียวค่ะทุกคนอย่าลืมเกร็งหน้าท้องล็อกลำตัว ดี Let's go นิดเดียวค่ะนิดเดียวใกล้ละใกล้ละใกล้จะไม่ไหวใช่ไหมไม่ใช่โอเคไปแล้วฮึบ โอเค
อ๋อ
เป็นไงบ้าง รู้สึกเหนื่อยกันหรือเปล่านะคะ โอเคท่าต่อไปไม่ใช้อุปกรณ์นะคะ เป็นท่าที่ 3 นะคะทุกคน ท่านี้เราจะบริหาร 30 วินาทีนะ โอเค เดี๋ยวสาธิตให้ดู ยืนเท้ากว้างเข้าช่วงสะโพกเหมือนเดิม โน้มตัวไปด้านหน้า แขนเหยียดตรงไปด้านหลัง แล้วก็ คล้ายๆกระพือปีกกระพือปีกท่านี้ 30 วินาที แต่ขอทำให้เร็วนะ โอเคไหม
โอเค
มาถ้าพร้อมแล้ว โอเค set up ท่าพร้อมแล้วไป ขอเร็ว อย่าลืมหายใจนะทุกคน ล็อกลำตัว เกร็งหน้าท้อง ไม่สะบัดข้อมือนะคะทุกคน ล็อกข้อมือให้ดี หนีบสะบักด้านหลัง อันนี้จะลดทำให้ หลังของเราแน่นแล้วก็กระชับนะทุกคน ไปเร็ว นิดเดียว นิดเดียว ยังไหว ไปไป นิดเดียวค่ะโอ๊ยนิดเดียว โอเค ตอนนี้เราออกกำลังกายมา 2 นาทีครึ่งแล้ว เราจะกลับไปวนท่าแรกใหม่ก็คือ bicep curl อีก 1 นาที แล้วก็ row row อีก 1 นาที แล้วก็ท่าเมื่อกี้อีก 30 วินาที ก็จะเป็นการออกกำลังกายครบ 5 นาทีของเรา
ค่ะ
มา set up ท่าต่อเนื่องเลยนะทุกคน เราจะไม่หยุดพักนะ โอเคไหมโอเค พร้อมแล้วไป 1 นาที bicep curl ตอนยกขึ้นหายใจออกดีมากค่ะ ไหวหรือเปล่า
ไหวไหว
นิดเดียว
เอ้ยครับกูอย่าไปทำกล้อง
นิดเดียว โอเค วันนี้ก็จะมีความวุ่นวายเพราะว่าเราพาลูกมาออกกำลังกายด้วยนะทุกคน ไปนิดเดียวค่ะ มาเร็ว เร็ว 30 วินาที อย่าลืมเกร็งหน้าท้องล็อกลำตัวเหมือนเดิม ดีมาก เฮ้ยอะ ฮู้ไหวหรือเปล่า
ไหวไหว
ถ้ายังไหว let's go นิดเดียว แขนเรียวเล็กกระชับ ดีฮู้ ฮู้ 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 นิดเดียวค่ะทุกคน สู้ไปด้วยกัน เราจะก้าวผ่าน1 นาทีนี้ไปด้วยกัน let's go สุดยอดมาก โอเค โอเค ต่อเนื่องเลยไป1 นาที โลโลมา ฮู้ ฮู้ เยี่ยมมาก ล็อกลำตัว เกร็งหน้าท้องเหมือนเดิม ตอนดึงขึ้นหายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ดีมาก รู้สึก feel กันหรือเปล่า ฟินไหมคะทุกคน คุณเป็นไงบ้าง โอเคไหม
โอเค
เป็นการออกกำลังกายนอกสถานที่ของเราครั้งแรกนะคะทุกคน ไป ปึ๊บปึ๊บ นิดเดียว 30 วินาที 30 วินาทีทุกคน ยังไหว อย่าลืม ล็อกลำตัวเกร็งหน้าท้องเหมือนเดิมนะ ลดอาการเจ็บหลังของเราได้นะคะทุกคน ไปไป นิดเดียวค่ะโอ้ยไม่ไหว ต้องไหว1 นาที
วู้
โอเคไหม ขอเสียงหน่อยแล้ว
เฮ้
นิดเดียวนิดเดียวไป โอเค ท่าสุดท้ายมาเร็ว30 วินาทีมาท่าสุดท้ายเสร็จแล้วท่าไป ขาปูถอยลูกขาปู
ปูทำท่านี้แล้วครับปู
นิดเดียวนิดเดียวลูก 15 วินาทีสุดท้ายค่ะทุกคนใกล้แล้ววันนี้ เราจะข้ามผ่าน5 นาทีของเราไปสำหรับการออกกำลังกายนิดเดียว5 4 3 2 1ทุกคน โอเค เป็นไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับ5 นาทีของเรา เป็นการออกกำลังกาย5 นาทีต่อเนื่องเลยนะทุกคนไม่ให้พักนะก็คือ5 นาที ถ้าใครที่รู้สึกว่าเฮ้ย ยังไม่โดนหรือยังไม่รู้สึกแบบเหนื่อยหรืออะไรเราสามารถทำ5 นาทีเสร็จแล้วเราก็พัก1 นาทีสามารถทำแบบนี้วน 3-4 รอบได้เลยนะทุกคนก็คือเป็นการออกกำลังกายแขนของเรานะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปแล้วนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับรายการมาฟิตกันของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย ค่ะวันนี้เราจะมาบริหารกล้ามเนื้อ นะคะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตยืนด้านข้างให้แล้วกัน